ใส่บาตรตอนเช้า อานิสงส์มากมายเกินคาด เก้า คุณประโยชน์ บุญสะสม ชีวิตรุ่งเรือง ใส่บาตรตอนเช้า อานิสงส์มากมาย เก้า คุณประโยชน์ ใส่บาตรตอนเช้า อานิสงส์มากมาย เกินคาด เก้า คุณประโยชน์ เพียงแค่ใส่บาตรตอนเช้ามากถึง เก้า คุณประโยชน์ การทำบุญใส่บาตรตอนเช้า การตักบาตรในตอนเช้า ภาพของพระสงฆ์สามเณรที่เดินเรียงรายบิณฑบาตในยามเช้ากลายเป็นเสน่ห์ที่ตรึงตราผู้ที่ได้พบเห็นในยามเช้า ประโยชน์ เก้า ประการของการใส่บาตรเป็นสิ่งที่สืบทอดมานานแล้วกว่า สองพันห้าร้อย ปี ตั้งแต่สมัยพุทธกาลการใส่บาตรนับเป็นคุณอนันต์ เป็นลาภมหันต์ของชาวพุทธที่สามารถสร้างเสริมใส่ตัวเราได้ทุกวัน เมื่อการใส่บาตรมีคุณค่ามากมายถึงเพียงนี้ แล้วเราจะยอมปล่อยให้เสียประโยชน์และทั้งความสุขในส่วนนี้ไปเปล่าๆได้เชียวเหรอวันนี้เราจึงขอค้นคว้าให้ทราบถึงคุณประโยชน์ของการใส่บาตรในตอนเช้าว่ามีมากมายหลายประการเพื่อเหมาะกับชีวิตของเราชีวิตที่เจริญก้าวหน้าเพิ่มขึ้นได้ทุกวัน การใส่บาตรมีอานิสงส์มากมายดังต่อไปนี้ หนึ่ง การใส่บาตรทุกวันย่อมได้รับอานิสงส์ห้าประการตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้คือ หนึ่ง เป็นที่รักของผู้คนทั้งหลาย สอง คนดีมีปัญญายอมชอบคบค้าสมาคมด้วย สาม มีชื่อเสียงที่ดีงาม สี่ เป็นผู้ไม่ห่างไกลธรรม และ ห้า เมื่อตายแล้วย่อมเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ ประการที่สอง สอง การใส่บาตรทุกวันทำให้จิตใจเกาะอยู่กับความดี เป็นการฝึกจิตให้คลุกเคล้าอยู่กับกุศล ซึ่งเป็นทางแห่งความเจริญที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรับรองว่าผู้ฝึกจิตดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ เพราะเมื่อตื่นขึ้นมาสิ่งแรกที่จะนึกถึงคือจะหาอะไรใส่บาตรดี ซึ่งจุดนี้ก็เรียกว่าเป็นสังฆานุสติ เพราะนึกถึงพระสงฆ์และจาคานุสติ เพราะนึกถึงสิ่งที่จะนำใส่บาตรพระถือเป็นบุญการเจริญพระกรรมฐานถึงสองกองด้วยกัน สาม เป็นการลดความตระหนี่ บรรเทาความเห็นแก่ตัว สร้างใจให้เป็นสุขและสร้างสังคมให้ร่มเย็น เพราะเป้าหมายหลักของการให้ทานที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้คือเพื่อกำจัดความตระหนี่มุ่งสู่ความดีและความเสียสละ สี่ เป็นการต่อบุญต่อลาภให้แก่ตนเองเพราะการใส่บาตรเป็นการเสริมทานบารมีโดยตรง เป็นการสร้างทางแห่งความมั่งคั่ง ร่ำรวย และความคล่องตัวในโลก ยิ่งทำทุกวัน กุศลก็ยิ่งส่งผลอย่างต่อเนื่อง จนสามารถหลีกพ้นความยากจนได้อย่างถาวร ห้า เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่บุคคลอันเป็นที่รักที่ล่วงลับไปแล้ว อันเป็นการแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ หก เป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของเราเอาไว้เพื่อความงดงามและมีเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของชนชาติไทย เจ็ด เป็นแบบอย่างการส่งต่อความดีจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อให้ลูกหลานมีแบบอย่างในการทำความดีสืบต่อไป เพราะถ้าคนเป็นพ่อแม่ไม่ทำตัวอย่างไว้ ลูกหลานก็ไม่มีตัวอย่างดู ต่อไปคนรุ่นใหม่ก็จะไม่กล้าทำ แล้ววัฒนธรรมที่ดีงามของเราก็จะสูญสลายไปในที่สุด แปด เป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา เพราะพระสงฆ์สามเณรต้องอยู่ด้วยการบิณฑบาตเลี้ยงชีพ ถ้าไม่มีใครใส่บาตรก็ไม่มีอาหาร เมื่อไม่มีอาหารย่อมไม่อาจดำรงชีพอยู่ได้ แล้วพระพุทธศาสนาก็อาจจะสิ้นสุดลงในยุคปัจจุบัน เก้า การใส่บาตรเป็นการสร้างความปรองดองให้กับชาวพุทธ เป็นการหยุดวิกฤตความศรัทธา เพราะถ้าชาวพุทธทุกบ้านพร้อมเพรียงกันใส่บาตรจะเกิดเป็นพลังแห่งความสามัคคี ซึ่งพลังนี้ช่วยสร้างสรรค์สังคมให้เกิดความสงบสุขดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าความสามัคคีของหมู่คณะย่อมทำให้เกิดสุข ทำให้ชาวพุทธมีความเข้มแข็งและสามารถจะสร้างกรอบอันดีงามให้แก่ภิกษุสามเณรทั้งหลายไม่ให้ออกนอกลู่นอกทาง ประโยชน์ทั้งเก้าประการของการใส่บาตรนี้ นับเป็นคุณอนันต์เป็นลาภมหันต์ของชาวพุทธที่เราทุกคนสามารถสร้างเสริมใส่ตัวของเราได้ทุกวัน เมื่อการใส่บาตรมีคุณค่ามากมายถึงเพียงนี้ แล้วเราในฐานะชาวพุทธจะยอมปล่อยให้เสียประโยชน์เสียโอกาสนี้ไปเปล่าๆได้เชียวหรือ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ